จ๊ะเอ
ได้มาเปรียบนะ
๋วันนี้มาเที่ยวหาน้องอีก
เนี่ย
มาเหล็กไว้ไอ้ป้า
แล้ว
แหลกไว้
ติ้ง เอ้ยป้าตีเรียนเรียนเพิ่ม
โอ้ย
มาเที่ยวไปบ้านป้าติ้งเรียกป้าติ้ง
เพื่อมันไม่มีแกมาแล้วแค่นี้
ฮะ
มันไม่ไม่มีไว้
ไม่มีอ่ะ
ต้องมาแลบ้านเผื่อน
ต้องมาเล่นนี่
<laughs> ต้องมาแลบ้านเผื่อนค่ะ ต้องมาแลบ้านเผื่อนค่ะนะน้องนะ มาหาน้องด้วยนะ แม่นารินมาหาน้องด้วยนะ กอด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 
แปดโล
กอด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 วันนี้ได้กอดแล้วเหรอ
แปดโลเอา
ไม่ถึง
วันนี้ได้กอดแล้วน้องน่ารัก
เจ็ดโหลอ่ะ
เจ็ดโลว่า
เออเอาเจ็ดโหลถึง
ใครบอกแม่แปดโล
เจ็ดโลแปด
เออเอาเจ็ดโหลถึง
เจ็ดโลเก้า
เจ็ดโล
เอาเจ็ดโหลถึงครับ
กอดน้องแล้วค่ะวันนี้ได้กอดน้องแล้ว
พอดีพอดีก็ละวันแล้ว ก็ตัวเอง
อย่าดมนี่ติว่าก็ไม่กินเลยกินมาฝรั่ง
วันนี้ได้กอดน้องแล้วนะ
เธอไว้ได้มา
อย่าดมมันกินมาฝรั่งพอดมดมติว่ากันเลย
เจอไหมอ่ะ
โอ้แต่ว่าเธอต้องยี่สิบเก้าบาทใช่ไหม
เยอะ
วันนี้กอดน้องให้อุ่นๆเลยกอดน้องให้
เพื่อไว้
ไว้มัน
โอ้ยมัน
อุ่นๆเลย
ไม่มี
ไม่มีควยไม่ค่อยติดได้ที
เออ
โทรไปหาน้องพี่สาวว่าให้น้องรัฐมาทำให้ซึ่งน้องรัฐมันไม่ว่าง
โอ้
ซึ่งคันนี้ไม่มีเคยโอ้แล้ว
เจ้ารัฐนี้ดมันต้องดันโน
เต้คิวยาว
คณะตะ ฮะ
หิวยาวเว้ยถึง
คิวยาว
คิวยาวคณะตะกูนู่นจุดรัฐที่ไปทำให้คุณทำ
ไอ้
เล่พนัน
ทำข้อนู้ทำข้อก้ายขู่ต่อยโอ้
ข้อกูต่อยยังไม่สักทิศแต่ข้อกูวัด
เอาไปหรอก
อ๋อ
โอ้ข้อกูวัดสักทิศแดงใครบาสักกี่เมื่อนกี่แสนก็ไม่เกี่ยวต้องไปทำให้ได้ก่อนก่อนจะก็กูรัด
อ๋อเนาะ
ข้อกูวัดก่อน
กูวัดไหนอ่ะ
กูวัดทันทีอาจารย์ก็ดูเต้า
อ๋อ
ไม่ได้ ที่กูวัดนั่นก็เหมือนกัน อยากใจเสียอะไรใครกูไม่ทำ
น้องน่ารักจังเลย
เราจะเที่ยวรัด
น้องน่ารักจังเลยค่ะ แม่นารินแกล้งน้องเหรอ แม่นารินแกล้งน้องเหรอ น้องน่ารักจังเลยค่ะ <laughs> ขี้เล่นด้วยนะ โอเค น้องน่ารักค่ะ